นี่ก็เป็นสภาพหลังน้ำลดนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เสียหายเยอะนะครับ โชคเก้าชั้นเพิ่งเอามาลงนะครับเพื่อนๆแหม กะว่าจะฝากโชคไว้ในดินสักหน่อย เกือบเน่านะเพื่อนๆ คิดว่าหลังจากนี้เขาก็จะเติบโต อย่างสวยงามแน่นอนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโคกอยู่พอดีนะเพื่อน มันเป็นที่ตอไม้เก่ามันอยู่ มันเลยมีความสูงนะครับ ฉะนั้นน้องโชคเราก็ ด่างชมพูซะด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ นี่ไงสาเหตุที่เขาชื่อโชคนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็น กล้วยป่าด่างขาวนะเพื่อน นี่นะครับมีแต้มสีชมพูนะครับ สวยงามมากนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ค่อนข้างสูงนะ น้ำก็เลยไม่ท่วมโคนนะครับ อาจจะขึ้นมา ห่างสักประมาณ2ข้อนิ้ว เกือบถึงโคนนะเพื่อน ส่วนต้นนี้ครับมะละกอนะเพิ่งเอามาลงนะครับ โอ้ไม่ใช่ข้อนิ้วนะครับ1ข้อนิ้วแล้วก็ถึงอยู่เหมือนกันนั่นเพื่อนแต่ว่า มันน่าจะลงเร็วนะ แล้วพอลงเร็วเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอั้นอยู่ประมาณนี้เพื่อน ก็ ทำให้เรามองเห็นความสูงของ คันดินกับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ แต่ที่ดีใจก็คือ แดงอินโดนะครับที่เพิ่งเอามาลงนะ ตรงนี้ก็ผมพยายามทำยกกระปุกให้มันสูงมากๆนะครับ ก็ปรากฏว่า ด้วยความสูงที่มีนะทำให้เขารอดนะครับ นี่เลยนะครับ ทำให้น้องรอดนะครับ ไอ้อะไรเนี่ย อ๋อหลอดใหม่นะเพื่อน หลอดเก่ายังไม่คลายดีนะ หลอดใหม่ก็ จะแทงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต่ดูใบค่อนข้างเล็กแล้วก็ หลอดไม่พุ่งมาเต็มที่แสดงว่าระบบรากก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะประมาณนี้คือ ไม่น่าตายนะเพื่อน แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ตอของ บอนกระดาษด่างนะครับ เอามาลงเสร็จปุ๊บน้ำท่วมทันทีเลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงนะครับวันนั้นผมมาดูน้ำประมาณนี้นะครับ ขาดอีกนิดเดียวนะครับ ก็ปรากฏว่ารากที่ขาวๆก็ ยังสดชื่นอยู่นะ ก็มีรากที่เหี่ยวไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีรากที่สามารถที่จะ เติบโตต่อไปได้นะครับ ก็จะแตกหน่อมาจากตรงนี้นะเพื่อน ก็คิดว่าจะมีบอนกระดาษเพิ่มขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะ โอ้ละมุดด่างเราเป็นไงบ้าง ละมุดด่าง ก็ไอที่ห้อยลงไปก็คงจะจมเนาะแต่ว่าดูแล้วไม่มีอาการเน่าของใบนะเพื่อน กิ่งก็ไม่เน่านะครับ คิดว่าจะเติบโตต่อไปได้นะครับ ลงเยอะแล้วนะครับน้ำ มาดูฝั่งนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่ ดีใจนะวันนั้นมาแล้วเขา ต้นเขาเอ็นเอ็นห่อห่อนะเพื่อน ดูเหมือนกับ วันที่ฝนตกนะลมพัดแรงนะครับ แล้วก็ลำต้นอ่อนแอโค้งงอลงมานะเพื่อน ปรากฏว่า มาดูวันนี้ เขาก็หลอดใหม่กำลังจะแทงมาโอ้โหลาย เหมือน FB เลยนะเพื่อนต้นนี้นะครับ ลายสวยมากนะครับโอ้โหตั๊กแตนหัวหมู ตั๊กแตนหัวหมูให้เป็นอาหารปลาไปเลยครับ ครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ต้นไม้ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็ผมก็ ถอนแดงอินโดกลับบ้านไปแล้วก็เอาไปแยกได้หลายหน่อเลยนะเพื่อน ยกไป2กอนะครับ ส่วนฟลอริดาของเราก็ยังอยู่แล้วก็กล้วยป่า ด่างขาวต้นนั้นก็ยังอยู่นะครับไม่ได้ถอนไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ป่าด่างลายหินอ่อนนะครับ ต้นนี้ดู ถ้าน่าจะมีรากเน่าแน่นอนนะครับเพราะว่า ใบเขาห่อนะเพื่อน โอเคครับก็ ความเสียหายไม่เยอะนะครับ ความสวยงามก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ ฝั่งนู้นน้ำยังไม่ลงนะครับ น้ำยังกองอยู่นะครับบนคัน เพราะฉะนั้น รอบนี้ก็ จะมาแทงดินขึ้น ให้สูงที่สุดนะครับ ให้สูงที่สุด ก็คิดว่ากะด้วยสายตาได้ว่า ระดับความท่วมต้องเหลือประมาณคืบหนึ่งก่อนถึงโคนนะครับ ถ้าดีกว่านี้ก็คือ2คืบนะครับ แต่ถ้าเหลือคืบหนึ่งก่อนถึงโคนก็ ลดความเสียหายได้เยอะนะครับคิดว่าแค่รากเน่านิดหน่อย แต่ต้นก็จะไม่ตายสามารถฟื้นฟูกลับมาได้หลังจากที่น้ำลดนั้นเพื่อน ก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไปนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ก็เป็น วัสดุปลูกนะครับที่ เอามาแช่น้ำไว้นะครับสมใจเลยนะเพื่อนนี่เลยนะครับ แช่อยู่ในน้ำเลยนะครับ เป็นมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับ ครับก็แช่อยู่ในน้ำเลย ด้านหน้าก็ลงเยอะเลยนะครับ น้ำลงเพราะว่าคันบนนี้จะสูงกว่า คันฝั่งนู้นนะเพื่อน แต่ว่าเขียวอินโดนะครับใบค่อนข้างสลดนะครับ ก็คิดว่า รากคงจะเน่านะครับก็ เดี๋ยวจะเอามีดมาแคะลูกเขาออกไป ปลูกขยายดูนะเพื่อนเผื่อที่ เขาอาจจะ ให้สีแดงกลับมาบ้างนะครับก็เป็น ความหวังของสายลุ้นนะครับหน่อนี้ก็ซื้อมา 2,500 นะเพื่อน ซื้อมาไม่ใช่หน่อนะครับเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับ ซื้อมา 2,500 แล้ว ก็อยากจะเลี้ยงเขา ให้ได้เหรียญลองดูนะครับว่า เขาจะพัฒนาตัวเองกลับมาเป็นสีแดงได้บ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนมะละกอนะครับเพื่อนๆก็ ดูค่อนข้างแย่ครับเพราะว่า น้ำเขาท่วมโคลนเลยนะครับ แล้วก็แช่อยู่ประมาณ2วัน ไม่คิดว่าจะรอดนะเพื่อน เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ ก็ยังมีน้ำซึมขังอยู่เลยเพราะฉะนั้นแสดงว่ารากนะครับอยู่ใต้น้ำหมดแล้วนะครับ ดินนี้ก็ผมก็โปะไว้ก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันโปะข้างบนนะ ไม่ได้โปะให้สูงแล้วก็ปลูกนะครับ สูงนิดเดียว นะครับคันฝั่งนี้นะผมไม่ได้ขุดดินขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ค่อยมาขุด ทีหลังนะ แต่ต้นนี้นะฝรั่งนะเพื่อนๆ ใบไม่สลดนะเพื่อน ค่อนข้างจะทนน้ำอยู่นะครับฝรั่ง นะครับ ท่วมวันสองวันไม่มีปัญหานะเพื่อน อาจจะทนได้ถึง 3-4 วันด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ต้นนี้เพิ่งเอามาลงหมาดๆเลยนะเพื่อน วันนั้นผมคิดว่าจะถอนแล้วนะโอ้ยมันค่อนข้างสูงนะ ก็เลยโอ้ยไม่ถอนดีกว่านะครับมาวันนี้ใบเขาสดชื่นนะเพื่อน น่าจะรอดพ้น นะครับ น่าจะรอดพ้นนะครับ น้ำไม่ได้มิดโคนนะครับ แต่ก็น่าจะถึงระบบรากด้านล่างนะเพื่อน ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของระบบรากน่าจะถึงนะเพื่อน ด้านบนนี้ก็ ท่วมประมาณนี้นะเพื่อน ก็ท่วมกว่านี้นั่นแหละ แต่ว่า น้ำมันลงแล้วนะเพื่อน ก็วันนั้นมาก็ มิดโคนฝรั่งต้นนี้นะวันนั้น ต้นนี้ก็ไม่ตายนะเพื่อน ดีใจมากครับ ก็ตรงนั้นก็ฟลอริดาของเราก็ยังเอาไว้อยู่นะ เพราะวันนั้นถอนไม่ขึ้นนะเพื่อน ก็โชคดี ที่ถอนไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลย ไม่ได้ถอนไปแล้วก็ น้ำก็ลงซะก่อนนะครับ ครับก็ความเสียหายประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ ยังยิ้มได้นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ